สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเลขเด่นล่างนะคะ สามสูตรเนาะ สูตรที่หนึ่งนะคะ เป็นเลขเด่นสองตัวนะคะ งวดแรกนะคะได้เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์ หลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาห้าแล้วก็หกนะคะ หกหลักหน่วย งวดถัดมาศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ หนึ่งหลักหน่วย งวดถัดมาหนึ่งแล้วก็สองนะคะ สอง หลักสิบนะคะ งวดถัดมาเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ ศูนย์หลักหน่วย งวดถัดมาห้าแล้วก็หกนะคะ หกหลักสิบ งวดถัดมาสองแล้วก็สามนะคะ สามหลักหน่วย งวดถัดมาสี่แล้วก็ห้า ห้าหลักสิบ งวดถัดมาหกแล้วก็เจ็ดนะคะ เจ็ดหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาห้าแล้วก็หกนะคะ หกหลักสิบ งวดถัดมาเจ็ดแล้วก็แปด เจ็ดหลักหน่วยนะคะ แปดหลักสิบ งวดถัดมาสองแล้วก็สามนะคะ สามหลักสิบ งวดถัดมานะคะ หนึ่งแล้วก็สองนะคะ สองหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมาเนาะ สี่แล้วก็ห้านะคะ ห้าหลักสิบ งวดถัดมาศูนย์แล้วก็หนึ่งนะคะ หนึ่งหลักสิบ งวดถัดมาสองแล้วก็สามนะคะ สองหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ แปดแล้วก็เก้า แปดนะคะ หลักหน่วย ส่วนตัวเลขงวดถัดไป วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง หลักพัน หลักสิบ หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัว หลักหน่วยคูณสาม ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้าย ขออภัยค่ะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง หลักร้อยคูณสาม ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย ไม่มีคูณ หลักสิบคูณสอง หลักหน่วยไม่มีคูณ ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่ สอง หลักร้อยคูณห้า บวกเจ็ดคงที่นะคะ สี่หลักพัน บวกนะคะสองหลักสิบ บวกเก้าหลักหน่วย บวกแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ใช้สี่นะคะ บวกเจ็ด หลักหน่วย บวกหนึ่งคูณสามนะคะได้สาม บวกนะคะสี่หลักร้อย บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกนะคะแปด หลักหน่วยบวกศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ บวกตามด้วยเจ็ดนะคะคงที่เนาะ สี่บวกสองเป็นหกนะคะบวกเก้าเป็นสิบห้า บวกสี่เป็นสิบเก้า บวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก บวกสามเป็นยี่สิบเก้าบวกสี่เป็นสามสิบสาม บวกแปดเป็นสี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะคะเป็น สี่สิบแปดเนาะ งวดที่สิบแปดนะคะ ได้แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะคะตัวเลขที่ได้เนาะสูตรที่หนึ่งนะคะคือ แปดแล้วก็เก้านะคะ ต่อกันด้วย สูตรที่ สองนะคะสูตรที่สอง งวดแรกนะคะได้แปดเก้าศูนย์นะคะ เก้า หลักสิบงวดถัดมาหนึ่งสองสาม สองหลักสิบงวดถัดมาสี่ห้าหก ห้าหลักสิบนะคะ งวดถัดมาห้าหกเจ็ดนะคะ หกหลักสิบ งวดถัดมาสองสามสี่นะคะ สามหลักสิบ งวดถัดมานะคะสี่ห้าหก ห้าหลักสิบ งวดถัดมาหกเจ็ดแปดนะคะเจ็ดหลักสิบ งวดถัดมาห้าหกเจ็ด หกหลักสิบนะคะ งวดต่อมาเจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดหลักหน่วยนะคะแปดหลักสิบ งวดถัดมาสองสามสี่นะคะ สามหลักสิบ งวดถัดมาหนึ่งสองสามนะคะ สองหลักสิบ งวดถัดมาศูนย์หนึ่งสองนะคะ สองหลักหน่วย งวดถัดมาหกเจ็ดแปดนะคะ หกหลักหน่วย งวดถัดมานะคะเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หลักสิบ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะเจ็ดแปดเก้า แปดนะคะหลักหน่วย ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะทุกคนใช้รางวัลที่หนึ่งหลักแสนคูณสี่หลักพัน คูณสองหลักสิบคูณสองหลักหน่วยไม่มีคูณใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งหลักร้อยหลักสิบคูณสองหลักหน่วยคูณสองใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักสิบคูณสองแล้วก็ หลักหน่วยไม่มีคูณบวกหนึ่งคงที่นะคะ หนึ่งคูณสี่ได้ สี่ บวกสี่คูณสองเป็นแปด บวกสองคูณสองเป็นสี่ บวกเก้าหลักหน่วยบวกเก้าหลักร้อย บวกหนึ่งคูณสองได้สองบวกเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ใช้สี่ บวกศูนย์คูณสองได้ ขออภัยค่ะ ได้ศูนย์ บวกแปด หลักหน่วย บวกหนึ่งคงที่ สี่นะคะบวกแปด บวกสี่เป็นสิบหก บวกเก้าเป็นยี่สิบห้า บวกเก้าเป็นสามสิบสี่ บวกสองเป็นสามสิบหกบวกสี่เป็นสี่สิบ บวกศูนย์เป็นสี่สิบ บวกแปดนะคะ เป็น สี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบเก้าทุกคน สี่สิบเก้าเนาะ เลขเด่นตัวแรกนะคะก็คือเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ สูตรที่สองได้เก้าศูนย์หนึ่งเนาะ ต่อกันด้วยสูตรที่สามนะคะทุกคน สูตรที่สามเนาะ สูตรนี้ก็ จะเดินยาว ยี่สิบงวดนะคะ เป็นเลขเด่นไม่ปักหลักเหมือนกันเดินสิบหน่วยนะคะงวดแรกได้เจ็ดแปดเก้า แปดหลักสิบ งวดถัดมาได้หกเจ็ดแปด หกหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้แปดเก้าศูนย์ ศูนย์นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมาได้สี่ห้าหก หกหลักหน่วยเนาะ งวดถัดมาได้เจ็ดแปดเก้า เก้าหลักสิบ งวดถัดมาได้ศูนย์หนึ่งสอง สองหลักสิบ งวดถัดมาได้สามสี่ห้านะคะ ห้าหลักสิบ งวดถัดมาได้หนึ่งสองสาม สามหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้หนึ่งสองสาม หนึ่งหลักหน่วย สาม หลักสิบนะคะ งวดถัดมาได้หกเจ็ดแปด แปดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้สี่ห้าหกนะคะ หกหลักสิบ งวดถัดมาได้ห้าหกเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้หนึ่งสองสาม สามนะคะ หลักสิบ งวดถัดมาได้ศูนย์หนึ่งสอง สองหลักสิบ สองหลักหน่วยนะคะ งวดถัดมาได้ สามสี่ห้า ห้านะคะ หลักสิบ งวดถัดมาได้สี่ห้าหก หกหลักหน่วย งวดถัดมาได้สองสามสี่ สอง หลักหน่วย งวดถัดมาได้สองสามสี่ สี่หลักสิบ ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะทุกคน วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักแสน หลักพันคูณสอง หลักหน่วยไม่มีคูณ ใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักร้อยคูณสอง ใช้รางวัลเลขหน้า ขออภัยค่ะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งเนาะ หลักร้อยคูณสอง หลักหน่วยคูณสอง ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง หลักร้อยนะคะ ไม่มีคูณ หลักสิบคูณห้า หลักหน่วยคูณสาม ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่ง หลักร้อยไม่มีคูณนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สอง หลักร้อยคูณสองบวกตามด้วยสี่คงที่เนาะ หนึ่งนะคะ บวก สี่คูณสองนะคะ เป็นแปด บวกเก้านะคะ บวกเก้าคูณสองได้สิบแปด บวกเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งหลักร้อย บวกเก้าคูณห้า ได้สี่สิบห้าใช้ห้า บวกห้าคูณสามได้สิบห้า ใช้ห้า บวกสี่หลักร้อย บวกศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกสี่คงที่นะคะทุกคน หนึ่งนะคะบวกแปดเป็นเก้า บวกเก้าเป็นสิบแปด บวกเก้าคูณสองเนาะได้สิบแปดใช้แปดเนาะ สิบแปดบวกแปดนะคะเป็น ยี่สิบหก บวกสี่เป็นสามสิบ บวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด บวกห้าเป็นสามสิบหก บวกห้าเป็นสี่สิบเอ็ด บวกสี่เป็นสี่สิบห้า บวกสี่นะคะเป็นสี่สิบเก้านะคะ ตัวเลขงวดถัดไปเนาะ งวดที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งตัวเลขที่ได้ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะคะสูตรนี้เนาะ สูตรแรกนะคะ สูตรแรกเนาะ ได้แปดเก้า สูตรที่สอง ได้เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สาม ได้เก้าศูนย์หนึ่งตัวเลขนะคะก็จะชนเยอะที่สุดนะคะก็คือเลขเก้าเนาะ ทุกคน หนึ่งนะคะสองแล้วก็สามนะคะ หนึ่งแปดเก้า สองเก้าศูนย์หนึ่งสามนะคะเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ ตัวเลขนะชนเด่นๆเนาะก็คือเลขเก้านะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ